ยังครับพี่น้องโจม
โอ้ย
งามเลยครับ สิเลือกทายจะมองจุ่มๆเด้อพี่น้อง
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะวันนี้พาพี่น้องของโคเขาปลาค่ะ หาเห็ดขมเนาะ บ้านย่างบ่อพี่ร่มค่ะตำบลหนองไผ่บอก
ครับ
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์มาพี่น้อง
สวัสดีครับ
บ้านสร้างบ้านสร้างผู้ใดถามออกแล้วเด้อนี่
โอ้ย แมนออกแล้วครับ สวัสดีพ่อแม่แม่สุขุทุกคนครับมื้อนี้ อยู่ป่าเห็ดขมเด้อ
งามคักเลย ฝนตกพอดีเลยเมื่อคืน
แมน ตกเลยเพื่อกันเต็งตึงเลย จุ่มแรกครับพี่น้อง
แหกมัน
หมานครับพี่
โอ้ยเป็นตับเนาะ อันฝนตกใส่กับบ้าน
เช้าวันที่1เด้อพี่น้องให้โศกให้หมานกันสุคนครับมื้อนี้ หาเห็ดกับให้หมานเห็ดซื้อหวยกับให้หมานหวยครับ
จ้ะ โอ้ยเห็ดนี่ ฝนตกใส่
เป็นจะได้หญ้าบ่ โอ้ย
ขาวดีอยู่
โอ้ยถือฝนเพิ่นบ้านหมดเลยครับพี่น้อง คันฝนบ่มากอะ เหี่ยวๆเด้อบัดนี้ แต่บ้านก็ยัง
ขาวอยู่บ้านใหม่
ดีอยู่ขาว ครับ มุมนี้3ดอกครับ ม่วงเลย นี่ครับ
ก็มี
ท่านได้เข้าข้างในครับพี่น้อง
ย่างเข้าไปเรื่อยๆ
เก็บหมองเก่าเพิ่นก่อน
จักหมองเก่าหมองใหม่ดอกหางหมูใหญ่อยู่ ลูกบ่ได้ทายเอา
แม่น อีกดอกนึง โอ้
ดอกงามงามงามเห็ดก็ได้
สูนกล่องแห้งอะ
สู้อยู่นะวงหนึ่ง
สูนงาใหม่นี่แล้ว
ฝนตกใส่พอดีเฮ็ดได้ออกอีก
เมียน
ออกตัว ตัวหมูตัวนี้เลยพี่น้อง บ้านก็มีไต่มือเจ้าถอยไป
พี่
แต่ไม่ก็มี
นี่โอ้ กำลังขึ้นเลย พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเรื่อยๆครับ <laughs> อุ้ย
ไม่ก็จะไปไม่อีก
แมนครับ พิกัดบ่อยู่กับหม่องครับ
ไปทั่วทีบ หม่องใดมีเห็ดก็ แต่อยากสัมผัสเนาะค่ะ
แมน
เขาอดบ่ได้ก็สิไปสัมผัส มาอยู่ก็หลองก็ลอย
มื้อนี้ฝนตกครับพี่น้อง
มาพี่
ฝน โอ้ยพี่ นั่นดอกนึง ม่วงๆเลย
ก็ม่วงหมดละ
ฝนบ่ค่อยปานใดครับ ฝนดีอยู่หักบ่ค่อยต่อเนื่องเนาะถ้าไม่เฮ็ดออกบ่ อันนี้ปานใดครับ
ออกคักอยู่
จุ่มงาม อุ้ยสามพุ่น
เดี๋ยวสี่พุ่น ขอภาพนิ่งก่อนนะพี่น้อง จักหน่อยสิได้เก็บรัวๆ กำลังตุมุติมีขึ้นมาเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นถือฝนค่ะ
อยู่ในหลุมนี่ขาใหญ่ครับ โอ้ มาดหมู่หนึ่งเลยตุน ไป
พี่
พี่
เนี่ยเอาพี่ก่อน ขาใหญ่
ดอกตูมดอกบานครับ
บานงามอยู่
ลงเลย
เปียกเป็นแผ่น
แม่น โอ้
มื้อนี้อาจจะใส่คำว่าขาน
มันพี่น้อง FC ไปเลยเก็บ เห็ดเร็วแฮงครับบ่เร็วบ่ได้ครับพี่น้อง
เมื่อวานบ่เร็วบ่ได้ คนเก็บเห็ดไปฮอดไสแล้วบ่ได้กด
ไหลเลยครับ
โอ้ย กล่องขามือคนเก็บเนี่ย
พี่ อุ้ย หลาย
อย่าผากว่าคนเก็บเด้อกล่อง
นั่นดิ ดิ
อุ้ย เมื่อวานคือสิบ่ทันขึ้นง่ายเนาะ
แม่น แต่ก็เพิ่นก็เอาไปแล้วละ
โอ้ย
ฝนตกมาใส่พอดี
งามแฮงเนี่ย
แม่น ไปพอตัดขาก็ได้พี่น้องพี่ นี่เก็บไว้ก่อน
ขาตีนถอย
ฮะ
เหยียบมันแล้วนี่
หลายโพดครับ
แบบงามค่ะ เอาหนางามๆ
มันบ่งามแล้วพี่น้อง สิเอาหนางามๆ โอ้ย ผุดให้นอนเอเลดละลาย เดี๋ยวขอเก็บทั้งพี่ก่อน เอาเลยทั้งผุด
โอ้ย
ครับ นี่
จุ่ม
โอ้ย ดอกน่ะคือหล่นจังซั่น
บ่ มันถืกของกินมัน
บ่
ถืกเตะ
ผุดในตีนเด้ออันหนึ่ง
เออ เห็นแล้ว
อุ้ย ตัวผุดจุ่ม
อย่าพาหัวดีหลาย ตัวเห็นตัวกะยาหันนี่ไปทางขวา
ถือแต่
คนใจมันวอกแวก
บ่ต้องตัด บ่ต้องตัด อย่าพาตัด
บ่ตัดจะได้ บ่เป็นระเบียบเรียบร้อยเขาสิวะ
โอ้ ฟ้าวพี่น้อง เดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดกลับบ้านเด้ พูน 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 ต่อหน้าและตีนข้างขวา
ขวาใด ขวาพี่
รู้ไหมขวา
นี่ก็ขวา
เอ้า อุ้ย
ขวา
เดี๋ยว พูน
พี่ขวา
จะสิถ่ายเอาดอกใดพี่น้อง
พี่ขวา
มาขวาอีก นี่
ต้นยางเหยียบกันนี่
แม่นหลายจนยางเหยียบครับพี่น้อง
ป๊าด เดี๋ยวต้นมันหล่นอยู่แล้ว
เก็บไปเลย
เดี๋ยว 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 เปิดให้เบิ่งก่อน ขอผ่านนี่ มันสิบ่ได้พอง่าย มันสิ เอาเก็บไปก่อนต่อไป
เอาเลย
เริ่มเลย เฮาต้องเอาผ้านี่ไว้ก่อน
ย่อให้เนี่ย เอา อุ้ย ตัวปุ่นก็มีนะ
แต่ยัง เออ ก็มันมีจุ่ม อุ้ย ตัวบ่เห็นนะ
เอามือออกเนี่ย งาใหม่
งาใหม่
เอา เก็บ ถิ่มกำมือบ่ใส่ตาก่อน
โอ้ย กะตามันบ่มานำ
เนาะ
ย่างมาหาตัวกะตา
มึงครับ อุ้ย จุ่มเดียวคักขนาด
ไป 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 เก็บ
ไป เออ สั่นเลยครับ มองนี่นี่ สั่นเลยครับ โอ้ย เออ <laughs> จักปุดก็อุ้ยอุ้ยอยู่ เดี๋ยวเด้อ อุ้ย หลุดไม้หลุดมือหมดเลย โอ้ย
อีพี่น้อง
มันครับ
โอ้ย จุ่มตัวนี้นะ สุดยอด พี่ เลยเนาะ
เอาโลด
โอ้ย
คนเด้อมาแล้ว
โอ้ย เยอะ
เป็นก่อพี่น้องเพิ่นหูอยู่ดอก
มัน
นี่ คุณ ขา
อวบอวบ
อวบครับ
โอ้ย
โอ้ คนหลายครับพี่น้อง สะออนดอกเห็ด งามๆเลยครับ อุ้ย
จึ้งจึ้งเลย
จังจังครับพี่น้องโจม
โอ้ย เก็บมื้อนี้ก็สิถ่ายบางบ่ถ่ายบางเด้อค่ะพี่น้อง
เนียน
ก็สิเลือกถ่ายแต่อันงามๆจุ่มๆให้เบิ่ง ไปว่าจะถูก
จุ่มนี่บ่ นี่ครับอุ้ย
งามอีหลี มาแล้ว
ครับดอกนี้ นะ
จับเลยปะ
นี่บ่ ไป โอ้ นั่นนั่นนั่น
ให้ข่อย
นั่นละคอยนี่เจ้า
ไป ไปแยกย้าย
หมองหนึ่งเก็บเองเลยครับ เก็บเองอีกแล้วอุ้ย มันนั่นพี่น้องเอ้ย นะครับโอ้ย เราก็นี่กาจะไปใส่ดอก เก็บคนเดียวเลยบ่ มา เก็บแล้วจังควมมา
เก็บหลายหม่อง
อุ้ยต้องแยกกันเก็บครับพี่น้อง เอาเห็ดไว้ก่อนเนาะ
แม่นเฮาก็ต้องเก็บเห็ดก่อนแล้วเนาะ
มื้อนี้ครับ ปุ่นเกือบเต็มตาแล้วครับค่าเดียว
นั่นค่ะ
แม่นบาวสุวิทอีกได้นี่เครื่องตา โอ้ แต่ละกอแต่ละเงาครับพี่น้อง พี่น้องได้มันงามๆสู่เงาอะรถ
บ่รวมตัวถ่ายได้นี่โอ้บ่รวมตัวบ่ได้ถ่ายได้นี่
แม่น ตัวสันตัวขอนก็มีตัว ทำงาน
โอ้ย จักสิเว้าอีหยังก็เลยบ่เว้าจักเทื่อ
ทำงานรายวันก็มีทำงานเหมาก็มีเก็บเห็ดเหมาครับพี่น้องบางเทื่อ เร็วจัดประรัดบอก โอ้ยมันหมานครับมื้อนี้เก็บเห็ดอยู่ข้ามวนครับ ทั้งมวนทั้งเมื่อยทั้งมัน ทั้งอากาศดี <laughs> อากาศครึ้มครับพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานฝนตกครับ โอ้นี่งามๆอีกแล้วครับ เป็นไง พออีกโมงแล้วครับ พอตุ่มแล้วมาเมืองบ้านครับพี่น้องมานี่ บ้านงามๆเลยครับ
มันก็บ่ทันได้บานแห้ง
นี่ครับ
ส่วนหลายก็สิเป็นตุ่มออกใหม่เนาะ
เนียน
ตัวนี้เพิ่นออกก่อน ก็สิบ่ค่อยหลายปานใด
ฝนตกใส่เพิ่นสิใหญ่เร็วแน่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เมื่อวานคือสิบ่ใหญ่ปานใดกันฝนบ่ถือ
พี่น้อง หลายแฮง
หลายกระดอกกระเดีย
คนก็หลาย เฮ็ดก็หลาย
ธรรมดาแหละ
ที่รอคอย ว่าอยากเก็บแบบหลาย
เนาะ
แต่เก็บอีหลี จะสิวิน ตัวนั้นมันเก็บมันบ่สะใจเนาะมัน
แม่น
มันบ่ อันนี้
ไหน หอมเงาเลยนะ โอ้โห ตับครับพี่น้อง
สุดจัดประหลัดบอก มันต้องพออย่างนี้แหละเห็ดขมอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวขังไว้ก่อน ข่อยก็อยากได้ภาพนี่ เจ้าก็ย่านแต่บ่ได้รุดเนาะ
เอา
เดี๋ยว
เอา โอ้งามแห้งจุ่มนี่ครับ สิเลือกทายแต่หม่องจุ่มๆเด้อพี่น้อง หม่องจุ่มแน่หม่องย่ายแน่ย่ายมุยไงครับ
มันก็ยายอยู่ดอก
บางหม่องแถบบ่ได้ทายเลย
ภาพ
เก็บมาราธอน โอ้ โอ้ ดอกใหญ่ดอกงามอีหลีครับป่านี่ ไม่ผิดหวัง ถ้าผิดหวังไม่มาครับ
คันเฮามานี่เฮาต้องมา
แม่น
โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
นี่ครับ งาม พี่
หลายดอกใหญ่มันหาดอกงามกันเลยค่ะ
แม่น เต็มตาไว้ก่อน โอ้ ได้เมียผู้เฒ่าจั่งซี้แหละ ตาบ่ดี
ผัวแหละผู้เฒ่า
บ่ ห่วย
บ่เห็นเห็ด
อีบเห็ด โอ้ย พี่น้อง กำลังงามๆ เลย เก็บเห็ดเฮาก็เก็บเห็ดยูคาก็บ่ได้ถ่ายสู่ดอกเด้อพี่น้อง เลือกดอกถ่ายดอกงามดอกสวยครับ เก็บมากองไว้แล้ว เก็บอันนี้ หลายครับพี่น้อง มองนี้อุ้ย หมู่หนึ่งเลย
นี่เห็ดนี่เจ้านะ
เอาตัดขานี่ เต็มคาราเบลเลยเอาเก็บก่อนก็ได้
ในหญ้ากะเริ่มบาน
เนียน
แต่บานบ่อันนี้เด้อค่ะกำลังงะเลย บานงามเนาะ
ตัวบานตัวจุ่มครับพี่น้อง
แต่ว่าในหมองอันนี้เป็นแฟนเพิ่นก็สิจุ่มม่วง
ปุ่นดุดเตอในหญ้าพูน
งามค่ะ
ลึกๆ
อีพ่อเต็มกออ่าง
ปูนทั้งในอีกเลย
กระดันละมันเต็ม
พูนทั้งหัวมือพูน
โอ้ย เต็มอะไรเนี่ย
กระตาเขาก็ป้งเผาเฮ็ดไว้อยู่ เก็บเอาก่อนทั้งนี้
มันขาโกไหมมันก็ หลาย โอ้ยเห็ด
คักเลยครับเฮ็ดมือนี้
โอ้ยเนาะ
หมุนบ่สามารถที่ถ่ายได้เด้อพี่น้อง ถ่ายเห็นแต่ตอนเก็บครับ อู้ยหลายคัก
โอ้ยฟังตีละพี่น้องนั่น
ครับ
ตีละ งาม เดี๋ยว
นี่
มันบ่ได้ดอกมันจับบ่ได้มันหลุดเลย ได้บ่ภาพนิ่ง จักสินิ่งจังไดล่ะล่ะ มันบ่ได้อยู่อันนี้ได้มันหลุดเลยนี่
อยู่ตื่นพูนดอกนึงแป้วนี่ เหงาไหม้พุ่นละ
นี่ดิดอกนึง ตัวนั้น
ไหน
เห็นบ่มันดี โอ้ยงาม นี่ดอกนึง
เด้ มันบังตา
โอ้ยงาม
ไปย่างมา
หมู
ไปหมองเก่ามันเคยได้ที่จื้อหมองไปบ่ได้
หมุนหอดหมองเก่าแม่นบ่ครับ
ย่างแต่หมองเก่าๆ
หมานบ่เนาะ
ว้ายเพิ่นน่ะหอดเต็มกระตาเลยยายได้เดียวนิดเดียว
เฮ้ย
นี่ บ่ ครึ่งกว่ากระตาป้าจนเต็มอ่อยต่อย
อยู่ไสใหญ่
อยู่บ้านนี่แหละหมอง
อ๋อ เก็บไปหารถครับพี่น้อง บ่มีตาใส่ถุงปุ๋ยก็บ่ได้เอามา คันเอาถุงปุ๋ยมาก็บ่ได้ใส่ตา ว่าบ่มีเห็ดเอาถุงปุ๋ยมามันได้สวยยามนั่น ก็เลยต้องเอาตามาครับ
เขาไปทางใดหมด
หมูเขาไปทางไหนล่ะจะเห็นหมูข่อยบ่ลุง
หมานสองตาแล้วพี่น้องตัวนั้นของสาวกนิกา นี่ของบ่าวสวีทมือกล้องเด้อครับนี่มือกล้องกับหมานเฮ็ดคือกันครับ มือนี้ ขันบ่ค่ากล้องนะโว้ย
นะ
อยากหัวดอกขาว
<laughs> ได้อีกหมู่หนึงก็เต็มแล้วนี่
แม่น
ย่างหาไปเรื่อยๆ
นี่เด้นี่เด้
นั่น
มานี่นี่นี่ กะจิมานพี่น้อง เศร้ามีแห้งกับมาน ไปครับกลับแล้วครับ กลับแล้วทีมงาน เลี้ยงอีหลาน บาดคือพากันหมานแต่น้องพี่น้อง
มันหมานจ้า
โอ้โหพี่น้องอย่า เต็มตาสู่คนครับ
มันหมานค่ะ
เอาไปไว้รถแน่ก็มี
ตาสองตา
แมนครับอู้ยเมือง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 ครับ
งามเด้อพี่น้อง
นี่ครับสุรินทร์ส่งเข้าประกวดอีกแล้ว ป๊าด
พี่น้องมาเด้อหมานคักพี่น้อง
โพดพ่อก็มูอีกว่านี่ ป๊าดเมืองอะแต่ละคนครับพี่น้องหมานหมานสู่คนครับมือนี้
เหลือตาเนาะ
ย่างคนเถาทาคนเถาแล้วคนเถาเติมพี่น้องโอ้ยอลังการเนี่ย
ป๊าดพี่น้องอลังการครับอุ้ย มึงครับมึงครับ
สุดยอดค่ะ
ป๊าดจักตาล่ะนี่
อันนี้กานิกาเด้อนี่
กนิกาสองตาครับพี่น้องมึง
อันนี้ของพี่ เสน่ห์อีสาน
แมน
นี่ อันนี้ ของยายยายยายแล้วก็ยายคน้ละตาแมน
โอ ยายหลายแต่บัดนี้โอ้ตาบ่ได้มาครับตาเอาหญ้าให้งัว
มันค่ะ มาคือกัน <laughs> ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ด้วยค่ะ
โอ้ย
ที่ บ้านยางบ่อพิรมตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องอุ้ยหมานสุดๆเลยค่ะออกคักออกแน่
ป๊าดสาวกนิกาคือหอบเพชรหลายเถอะมื้อนี้
หลายแห้ง
ป๊าด
<laughs> หอบค่ะพี่น้องหอบ
พาพี่น้องมาหมานเฮ็ดคักเลย
กาบ้างดอกกะไทยแน่บ้างดอกกะบ่ได้ไทยแน่เด้อค่ะเพราะว่าพากันเก็บเอาเห็ดเนาะค่ะก็มาหลายคนหมู่เพิ่นก็มาหลายบ้านหลายเมืองอยู่เพิ่นก็ได้กันแน่สุคนอยู่ค่ะผู้แน่ก็บ่ได้ได้แต่กะตาเปล่าก็มีหมานไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะ
ป๊าดแมน มึงครับ แมน
ค่ะสำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้แหละค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกนิกากระบาสวินเด้อค่ะอลังการแห่ง ไปละค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สุดๆครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ถ่ายรูปก่อน